โอเคค่ะ อัปเดตคืบหน้าค่ะ ช่องเตรียมพร้อมก็มานะคะ มาไล่ๆกันเลยค่ะ3ช่องนะคะอสมท สำนักข่าวไทยช่อง9แล้วก็ช่อง8และช่อง34นะคะ เอา
อยู่หน้าบ้านของลุงจิมมี่นะครับตอนนี้
เราก็แอบมองอยู่ไกลๆค่ะ
หน้าบ้านลุงจิมมี่ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับลุงนะครับ
ฝั่งตรงข้ามอีกแล้ว
<laughs>
ฝั่งตรงข้ามถนน
โอ้เจ้านี่
เอาก็
ว่าไป
บ่ต้องเว้าก็ได้ค่ะ
ลุงก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็อีกฝั่งหนึ่งไงโอ้
เอาแค่บ้านพี่จิมมี่ก็พอ
บางอย่างมันของคู่กันค่ะ
อัปเดตค่ะ อัปเดต
สวัสดีค่ะ FC นะคะนี่เราก็
ช่องข่าวมาอีกช่องหนึ่งแล้วนะคะ ช่อง
มองอยู่นะคะว่านักข่าวจะมาทำอะไรเนาะทำไมมาเยอะ
เตรียมความพร้อมค่ะช่องเตรียมความพร้อมช่อง 34 นะคะ
กันนะคะ
เอาใครมุดท่อเห็นแต่หางแวบๆปีโป้แน่เลย
นี่นะคะ ก็จะอยู่กันหน้าบ้านลุงนี่แหละ
ช่อง9อยู่ช่อง9อยู่ใกล้เรานี่ค่ะหันท้ายมาหลังรถพ่อฟื้น
ตอนนี้จะมีอะไร
ช่อง 34นะคะ อยู่ตรงที่เป็น เต็นท์สาธารณสุขเก่านะคะ
แต่ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะคะยัง
ช่อง 8อยู่ ที่บ้านร้านค้านะคะ
ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
สังเกตการดูกันต่อไป
คอยเฝ้าดู
ลุ้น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 กันค่ะ
ลุ้นค่ะลุ้นนะคะ อย่าเพิ่งหนี
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่นักข่าวโฉบไปเฉียวมา แล้วก็วันโฉบไปเฉียวมามาตลอดนะคะ 4-5 วันที่ผ่านมา
ก็จะผ่านช่องผ่านมาอยู่
แล้วก็เพิ่งจะมาจอดจริงๆก็วันนี้ละค่ะ
แถวนี้แหละค่ะประมาณนี้นะคะ
จอดประจำเนาะ
เมื่อวานนี้ก็หลายๆรอบ
รอตามกันค่ะ รอตามดูค่ะ กกอกสเตชันสวัสดีอีกครั้งค่ะ ตื่นเต้นด้วยนักข่าวนะคะ ตอนนี้นักข่าวช่อง34นะคะ รถเก๋งนี่เป็นช่อง34กำลังมาถ่ายที่องค์ปู่และบริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะน้องๆ เมื่อวานก็มาถ่ายเนาะตอนเย็นช่องนี้แหละ นะคะ เช้านี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนลุงพลป้าแตนยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะ ยังไม่ได้ออกมา มีส้มตำเลี้ยงฟรีนะคะ เชิญทานส้มตำ ร้านนี้ได้นะคะ ค่ะเลี้ยงฟรีทั้งวันเลย
เยอะ ไหน ไอ้พง ของ
บ้านนี้
โจ โจ
ขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ คุณยุพนันท์ค่ะ คุณป้า ยุนะคะ
ไอ้ต้นฮักมันไปไหนแล้ว
โอ้ยรอต้นฮักนะเที่ยงคุณแหละ
ฮะตามมาแล้วนี่
ไปตามมาแล้วก็กว่าจะมาได้
ไปแล้วนะคะรถนักข่าวที่มา ถ่ายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานะคะ จากช่อง34ไปแล้ว เอ๊ะ เราเห็นรถใคร รถใครเบบ โปลิสค่ะ นี่รถตำรวจค่ะ รถตำรวจวิ่งไปเมื่อกี้ค่ะ หันหน้าไปทางบ้านกกตูมนะคะ น้องๆนักข่าวกำลังมาหน้าบ้านป้าแตนนะคะ ป้าแตนลุงพลจ้า
อันเจ้านอนพักอยู่ไสนี่ครับ
ตรงน้อยไปเหรอครับ
ตรงน้อยบ่
ไกลๆนะ เดินไปเขาเดียวก็ไกล
ครับผม แล้วมื้อนี้ที่อยู่นี่มันมื้อหรือว่าจังได
อะไรครับ
อ้าวหมวกเหลืองๆไม่ใช่น้าตายเหรอ นึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นน้าตาย
คนอยู่แถวนี้เหรอ
ก็สิเนาะอยู่กกอกมันมือแล้วเนาะค่ะมื้อนี้
รออยู่ตอนนี้แล้วเนาะ
บรรยากาศ
เป็นน้องผู้ช่วยแทนนะคะ
มีความเคลื่อนไหวยังกับ
ผู้ช่วยแทน
ถ่ายไปสินะขอให้ได้ว่าถ่ายทอดเรื่องราวอยู่นี่มันเกิดยังขึ้นแน่ เป็นยังไงล่ะเนาะที่แฟนคลับ แต่ใครว่าเขา เนาะแฟนคลับเขาติดตามลุงเสีย
สงสัยอยู่อย่างหนึ่งเป็นหยังนักข่าวเวลาขี่รถมาคือมักไปกลับรถอยู่พุ่นสงสัยขนาด
อยู่สะพานไก่เนี่ย
เดี๋ยว
เออ
คือพวกกลับตรงนี้ไว้ดิ
นั่นละคอยก็อยากถามดนแล้ว คือไปกลับรถ
กว้างอยู่นะ
ทางคุณมันกว้าง
มันกว้างกว่า
อ๋ออยู่นี่กลับรถป้าบรถได้นี่เด้ทันทีรถนี่ เป็นยังคือไปกลับแต่ไตสะพานอยู่เลย
ไว้เฮาตั้งกล้องอีกขั้นหนึ่งอีกรอบนึง
ตั้งลำง่าย
เฮ้ยตั้งหลักได้ มารอบแรกเขาก็บ่ได้ตั้งกล้อง ไปกลับรถเขาตั้งกล้องได้เลย
เป็นหน้านี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นได้รู้ว่าเพิ่นมาแล้วไง
อันเด้อห้องน้ำปวดทีปวดเยี่ยวข้างหลังพุ่นเด้อ
ส้มตำ
มื้อนี้ส้มตำ
ส้มตำฟรีทั้งคุณ
จะได้ก็ให้เครดิตแม่เบียร์เพิ่นเด้อ ไก่ย่างก็มี ส้มตำก็มี
ของแม่ผู้ใหญ่
ว่ากันกินฮอดบ้านบ่ครับหรือว่า
คือทอดอยู่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็กลับครั้งหนึ่งครับ
ถือว่าเป็นงานเนาะมาเห็นงานเนาะ
ถือว่าเป็นงานค่ะ
คนเนาะ ก็เลยบ่ได้ยาก
ก็เหมือนที่พี่มาทำงานแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดโรคระบาดก็กลับบ้าน
โอ้น้องโค
น้องโค
ไอฉีดวัคซีนแล้วบ่ไอ
ยังเลย
ยังเลยบ่
ก็ดีช่วงที่เราฉีดมันก็ มีแต่ธุระสำคัญสินะ
แต่ว่าลงทะเบียนไว้แล้ว
ไม่ใช่ย่านบ่
บางคนกลัวเขาไม่กล้าฉีดเลย
ไม่กระยานนะเว้นระยะห่างเอาเนาะ ไม่ได้ผู้กองอากาศดีบ่
หิวข้าวกับเพิ่นเด้อร้านแม่ผู้ใหญ่เพิ่นเด้อส้มตำไก่ย่าง
มีเขาล้อมรอบมาสินะ เป็นหาอยู่ครับ
อันช่วงที่2-3มื้อที่แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดข่าวอันอยู่บ้านมะนาวนั่นบ่ที่ว่ามีผู้คนผูกคอตาย
สาว
มาเมื่อวาน
ไปไหนเนาะลูกสาวนี่
เมื่อวานนี่บ่แม่นบ่
สาวเข้าไปไหน
มีทีมข่าวเฮ็ดอยู่ครับ
เขาไปไหนล่ะลูก
มีซอยกันอยู่
โอ้ครับ
สาวสวยนครพนม
มีทีมข่าวหลายคนอยู่
เมื่อวานบ้านกกตูมเมื่อก่อนบ้านบักนาว
คุณคนผูกคอตายนี่บ่
บ้านกกตูม
โอ้
มื้อเช้าบ้าน
เมื่อวานนี้ร้อนๆเลยนะคะ
บ่
เพราะว่าเมียเขาก็อยู่แต่ช่วยไม่ทัน
โอ้ตายแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าพลาดอย่าไปเฮ็ดกันเด้อนะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
แม่นมันอาจสิเครียดหยังก็
เดี๋ยวค่อยหาจังหวะหรอกค่าเราออกมาสินะเราติดต่อเอาแล้วคนบอกว่าไปขอเลยผมก็เกรงใจผมก็ขอดีกว่า
แม่ละคิดถึงแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ไปขอเอาขอเลยเป็นในบุเกรงใจ เป็นจังหวะที่ว่า เราออกมา พอหาเราไปติดต่อดีกว่า
ลองคุย
ถ้าเราสีพร้อมสัมภาษณ์คนจะให้สัมภาษณ์อีก
ลองแบบถามเราแบบบ่ต้องถือกล้องไปถามเราซื่อๆก่อนนะ ทำทาก่อนนะ ลอง
ก็ลองถามดู
ครับเดี๋ยวไปหาเบิ่งบรรยากาศกันเดี๋ยวค่อยแวบมาใหม่ครับ
ค่ะ
เพื่อได้จังหวะที่ว่าเราออกมาสินะ
ค่ะ
เพราะเมื่อคืนนี้ก็กลับอีกก็เหนื่อย
ไปแล้วนะคะนักข่าว
ไปแล้ว
นักข่าวมา
เพิ่นก็มาหาข่าวกันกับเฮานี่ล่ะ
มาหาข่าว
คันเพิ่นบ่มาข่อยก็คือสิบ่มีหัวข้อนี้
ว่าดีไป เจ้าก็คือมีงาน
โอ้ย
เขาก็บ่มีงาน
เจ้าอีกคือเก่าแม่นบ่
แม่นเขามาได้ข่อยจะตั้งหัวข้อนี้ซั่นข่อยบ่ได้ตั้งได้ว่ามีหัวข้อนี้นักข่าวมาแต่ซั่นเจ้าสิบ่ได้เบิ่ง
นักข่าวอยากมาขอสัมภาษณ์ลุงนะคะ แต่ว่าขอเป็นจังหวะที่ลุงออกมาแล้วกันเลยจะได้ขอสัมภาษณ์นะคะ โอ้มา2 วันแล้ว แต่เคาะก็เกรงใจนะคะ
ก็เห็นมา3 รอบแล้วไง
ดูนะทุกคน
ป้าคำใสไม่ได้ออกมาดู
ทุกคนอยู่นี้นะคะ เบื้องหลัง
เป็นแบบนี้ละป่ะนี่
เบื้องหลังทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะ เรียนรู้แล้ว เบื้องหลังแต่ละคนเป็นแบบนี้นะคะจะให้ดูเบื้องหลังเบื้องหน้าดูไปแล้วให้ดูเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังแต่ละคนเป็นแบบนี้นะคะ
เอา เน็ตหลุดเน็ตหลุด นี่นะคะ อันนี้ช่องใครช่องมันนะคะ ช่อง9ไปแล้วช่อง8ไปแล้ว ช่อง3 4ไปแล้วนี่ช่องใครช่องมันค่ะ <laughs> ด้านนี้ช่องใครช่องมันนะคะ ดูบรรยากาศ <laughs> ยูทูบเบอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยนะคะ อากาศกำลังร้อนเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ในหุบเขาก็ยังแบบมีต้นไม้เยอะ ยังพอได้ชื่นอยู่นะคะ ยังพอได้สดชื่นบ้างอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ